เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP21 นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นท่านนายพลแฟรงค์นะครับ Franco Morbidelli นะครับ จะเล่นกันที่สนามบาเลนเซียนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ไป
The riders are all on the starting grid.
ออกจากตำแหน่ง pole เหมือนเดิมนะครับ
Just a few moments to go, and the lights.
วันนี้ ไป ด้านหลังนะครับ รู้สึกว่าข้างหน้าจะเป็นยามาฮ่าหมดเลยนะครับ วินยาเลส คอตาลาโลนะครับ เดี๋ยวขอปิดในไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ปิดไม่อยู่ครับ บานออกเล็กน้อยครับ โค้ง2ครับ โค้งมิกดูฮาน สนามนี้เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเล่นเป็นลูก้ามารินีนะครับ ดูคติ โอ้ ชนครับ โอ้โห Discord ดังรัวๆครับ ขออภัย ของผมเองนะครับ เกาะในไหมครับ คอตาลาโลนะครับ teammate เก่าเรา โอ้โห บานออกครับ ได้อยู่ ค่อนข้างมีปัญหา anti-wheelie นะครับผม ยังติดนิสัยแบบ เปิดคันเร่งแรงนะครับ เบรกแรง เกมนี้ก็ต้องใช้ความ sensitive มากขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับภาคที่ 10 แล้วเล่นยากกว่านะครับ โอ้โห มุดขึ้นมาครับ คอตาโล ในโค้งผมช้ามากครับ โอ้โห ชนครับ ไปครับ โค้งซ้ายยาวๆนะครับ ลมไม้โค้ง13บานออกแล้วกันนะครับ กลับมาครับ คอตาโลชุดไปดีกว่านะครับ โอ้โห หลุดไหม เรียบร้อยครับ ได้อยู่ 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 ไป บานไม่เป็นไรครับ อย่าหลุด อย่าล้มพอ ขอบานแล้วกันนะครับ ก็ feel มีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ กับยามาฮ่าตัวใหม่นะครับ มันก็คือยามาฮ่าเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าในรู้สึกคือแบบมันต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ ก็ขี่ดีนะครับ ยังเป็นรถที่ขี่ดีอยู่นะครับสำหรับ ปิโตนา SRT นะครับ รถปี 19 เนี่ย คอตาโลโจอันเมียนะครับ ด้านหลัง โอ้ เกาะไว้อย่าล้มนะครับ สำหรับการแข่ง MotoGP eSport นะครับ ใช้คลิปนี้ประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยอาจจะได้ลงในรุ่นของMoto2 นะครับ ลงคู่กับน้องแบงค์นะครับ ในนาม Baby Rider นะครับ ก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งนะครับที่ลงในคลาสของ Moto3 นะครับ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจะได้ลงในรุ่นของ MotoGP นะครับสำหรับ Baby Rider เราจะ ส่งลง 4 คนนะครับ แต่เราก็ไปร่วมกับทาง YNR นะครับ eSport ซึ่งเขาค่อนข้างเป็นสังกัดที่ มีคนเยอะนะครับ แล้วก็เก่งๆนะครับ สังกัดของน้องนนท์นะครับ นนท์ YNR นะครับ เข้าไปแล้วนี่เก่งขึ้นทุกคนนะครับ สังกัดนี้ เราลองเข้าไปดูบ้างครับ <laughs> เผื่อจะเก่งขึ้นเหมือนเขานะครับ ก็น้องนนท์ให้ข้อมูลดีครับ แนะนำเทคนิคการขับขี่แล้วก็ setting อะไรเงี้ยนะครับ อบอุ่นดีครับ เข้าไปได้หลายวันนะครับ สำหรับทาง YNR เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเล่นภาค 19 ด้วยกันอยู่นะครับ แต่ว่าพอภาค 20 แล้วผมก็ ไม่ค่อยได้คุยกับน้องเลยนะครับ น้องก็ไปเดินสายแข่งอยู่นะครับ พอมาภาคแบบ 20 แล้วก็ภาค 21 แล้วก็กลับมา คุยกันนะครับ เพราะว่าจะ ลงแข่งเนาะก็เลยแบบมาขอข้อมูลขออะไรหน่อยนะ เพราะผมเองก็ใหม่กับการแข่งขันมากนะครับ teammate ผมคนเดิมนะครับ ก็จะเป็นน้องแบงค์นะครับ แต่ตอนนั้นเราแข่งรายการเล็กนะครับ แข่งรายการของน้องนนท์นี่แหละครับวันนี้แต่นี้เราแข่งเป็น eSport Thailand เลยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าผมดีนะครับไอ้คลาสของ Moto2 นี่ก็ขี่ยากเหมือนกันนะครับ อาจจะไปขี่อยู่กลุ่มหลังๆนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเองก็เดือดนะครับ ผมยังไม่ชัวร์นะครับว่า ในคลาสของMoto2 Moto3 เนี่ยเขาอาจจะให้ลงแบบร่วมกันได้นะครับ คนที่ลงในคลาส Moto2 แล้วก็ Moto3 อาจจะแข่งแบบ ซ้อนกันได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่ากฎเป็นยังไงตอนนี้นะครับ แต่มีบอกว่าลงได้พร้อมกัน2รุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ลงไปแค่รุ่นเดียวครับ ลง Moto2 ไปก่อน แต่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบ Moto3 เหมือนกันนะครับ รู้สึกมันจะขี่ง่ายกว่า เอาให้จบก่อนนะครับสำหรับท่านพลแฟรงค์เรา วันนี้ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือนะครับ แต่ว่ายามาฮ่าเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าหลุดไปกับทีมอื่นนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับท่านพลแฟรงค์ ถ้าซูซูกิมีทีมรองนะครับ มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ กับท่านพลแฟรงค์เนี่ย ทางปิโตนัสเองก็มีข่าวว่าไปดีลกับทางของ Honda นะครับ ไม่รู้ว่า ในคลาสของ MotoGP จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าใน2ทีมรองนะครับ สมมติว่าไปทำทีมรองของ Honda นะครับ โควต้าของ Yamaha นะทีมรองก็เหลืออยู่นะครับ อาจจะเป็น Rossi นะครับ Sky VR46 ที่จะเข้ามาทำทีมกับ Yamaha นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นแค่ข่าวเบื้องต้นนะครับ อาจจะยังไม่จริงนะครับ ต้องรอฟังกันเรื่อยๆนะครับสำหรับข่าว อาจจะเป็นการต่อสัญญาของทางทีม Moto3 เฉยๆหรือเปล่านะครับ ว่าทางปิโตนัสเองเนี่ยเขาก็ใช้รถแข่งที่เป็นของ Honda นะครับในคลาสของ Moto3 นะครับ อาจจะแค่นั้นก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีผลกับรุ่นใหญ่ก็ไม่รู้นะครับ Honda Petronas นะครับ กับ Yamaha Sky VR46 นะครับ เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ หรือถ้าเกิดว่าซูมีทีมรองขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นปิโตนัสหรือว่า Sky VR46 ก็ได้นะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ คือมันเหมือนแบบพอแบบเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็จะแบบมีผลตามมาแน่นอนครับพอทีมนู้นเปลี่ยนเราก็ได้เห็นทีมนี้เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ หลุดมาค่อนข้างไกลนะครับ Baby Rider ลง4คนนะครับ GP 1คนนะครับ Moto2 2คน Moto3 อีก1คนนะครับ 1NR นี่ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าลงกี่คน รุ่นใหญ่น่าจะ3นะครับ รุ่นเล็กน่าจะ2คน แล้วก็รุ่นกลางอีก2คนนะครับ Moto3 ผมไม่มั่นใจว่า2หรือ3คนนะครับ แต่รวมกันแล้วก็10กว่าคนนะครับถ้า Baby Rider รวมกับ 1NR นะครับ สำหรับทีมผมน่าจะได้ขี่เป็น Speed Up นะครับ เดี๋ยวรออะไรแน่นอนก่อนนะครับ ผมจะ มาโพสต์ลงในชุมชนให้ดูอีกทีนึงครับ ว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับในการแข่งขัน อันนี้บอกคร่าวๆก่อนนะครับ การแข่งขันจะจัดในวันเสาร์นะครับ เรื่องเวลาอะไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบทีหลังเนาะ โหแต่คนเยอะมากครับ หลายสังกัดหลายนักแข่งครับ เยอะมาก นี่ก็เป็น ครั้งแรกในรายการใหญ่นะครับ บอกเลยว่าอาจจะยังขี่ไม่ดีนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวจะขี่ๆไปก่อนนะครับ <laughs> เอาไปทัวร์อยู่แถวหลังๆนั่นแหละครับผมเองก็ เน้นเข้าร่วมเนาะ บอกเลยเพราะว่าผมเองยังขี่ Moto2 ได้ไม่ work นะครับ แต่ก็ต้องขอเวลาซ้อมนะครับ ภาคนี้ยังแบบปรับตัวแบบไม่ค่อยได้เลยนะครับ Final Lap นะครับ เบรกมาแต่ไกลแล้ว <laughs> โอ้โห บานออก โอ้ ตั้งรถตรงก่อน ตั้งรถตรงก่อน เรียบร้อย พอไหลเหลือเกินนะครับ เป็นตัวฮานะครับ ตรงนี้ พอรอบสุดท้ายแล้วสติหลุดนะครับ รั่วเลย โค้ง6นะครับแองเจลิโต โห คนดูเยอะมากครับ โห สแตนยาวเลยอะ คิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนนะครับ จะ กลับมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ถ้ายังระบาดกันอยู่เรื่อยๆนี้น่ากลัวนะครับ ในแต่ละโซนในแต่ละประเทศนะครับ ถ้าหายแบบหายจริงๆนี่ต้องใช้เวลานานนะครับ ฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ การจัดไม่ใช่ว่า จะจัดได้แบบ คลึกครื้นหรือเปล่านะครับ จะเป็นเจ้าภาพในปีหน้านะครับ สำหรับกาตาร์ 2022 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่านนายพลแฟรงค์เรานะครับ Franco Morbidelli นะครับ ยกล้อหน่อยแล้วกัน ขึ้นอยู่นะครับ โอ้โห เกือบโดนโจนเมียแซงนะครับ แต่ว่าได้อยู่นะครับ เพราะว่า เราไม่ติด
While the riders complete their victory lap and return to the Parc Ferme,
track limit หรือว่าอะไรนะครับ ไม่ติดเวลาแน่นอนนะครับ
let's take a look at the final
โอเค
This rider has been able to impose a frantic pace on today's race, and now he and his mechanics are rightly going to party.
Parc Fermé นะครับ ธงเนี่ยก็จะเป็น 2 ประเทศนะครับ บราซิลกับอิตาลีนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเขาเป็นลูกครึ่งหรือเปล่านะครับ แต่สไตล์ก็ มาแนวแบบบราซิลอยู่ครับสำหรับท่านนายพลแฟรงค์เนี่ย สีผิวอะไรเงี้ยใช่เลยนะครับ ผิวเข้มๆหน่อยนะครับ น่าจะใช่บราซิลนะ ผมคิดว่านะครับ ก็เป็นคนหนึ่งที่ถือว่าเก่งนะครับ พัฒนาฝีมือมา อยู่ในกลุ่มหน้า
We are picking up again live from the track, where the top three riders have just arrived on the podium for the award ceremony.
ได้ ถึงแม้ว่าจะมาหลังคอตา โร่หน่อยครับ แต่ว่าผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับ
Each Grand Prix makes its own story, but these guys will definitely be ones to keep an eye on in races to come.
สม่ำเสมอดีแล้วก็ปีที่ แล้วชนะเยอะมากนะ ครับ เปิดตัวมากับทีม Honda นะครับ ที่ขึ้นมา MotoGP ครั้งแรกนะครับ ปีนั้นนี่ไม่ดีเลยนะครับ แต่ดีที่ว่าทาง Yamaha Petronas ครับ เปิดทีมใหม่และสนใจนะครับ เลยดึงมาร่วมทีมนะครับ ปีแรกฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คอตาโร่นี่ฟอร์มดีกว่านะครับ เลยโดนดึงขึ้นมาทีมโรงงานนะครับ แต่ว่าปี 2020 นี่คือผลงานดีขึ้นมากนะครับ เอาละครับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาเล่นเป็นท่านนายพลแฟรงค์นะครับ Franco Morbidelli นะครับ แล้วก็การมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูในชุมชนอีกทีนึงนะครับสำหรับการแข่งขันนะว่า ทีม Baby Rider เราใครได้ลงรุ่นไหนบ้างนะครับ 1R ครับใครได้ลงรุ่นไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปละ